สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เจ้าของคอกม้ายอมพูดแล้ว จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ซึ่งล่าสุดเจ้าของคอกม้าที่ถูกพาดพิงได้ออกมาพูดแล้ว โดยการให้สัมภาษณ์กับทีมงานข่าวอมรินทร์ทีวี โดยเจ้าของคอกม้าเป็นผู้ดูแลแหลมเรือแห่งหนึ่ง ได้ให้ข้อมูลว่าในคืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า ต่อเนื่องเช้าวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ได้รับการประสานจากกู้ภัย ขอใช้พื้นที่ขึ้นเรือและลงเรือ เพื่อไปตามหาร่างของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และทั้งหมดก็ได้เก็บอุปกรณ์และถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ โดยยืนยันว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคดีของดาราสาวแต่อย่างใด ส่วนเสี่ยสมพงษ์ซึ่งเป็นผู้ไปพบร่างเป็นคนแรก และเป็นเพียงลูกค้าที่มาเช่าพื้นที่ที่จอดเรือ ไม่ได้เป็นเจ้าของแรมตามที่ถูกกล่าวหา ส่วนภาพของเรือของเสี่ยสมพงษ์ที่มีคนนำไปลงในโซเชียลนั้น ขณะที่จอดอยู่ในท่าเรือของริเวอร์เดล จังหวัดปทุมธานี โดยได้มีการเชื่อมโยงภาพถ่ายของแตงโม ที่มีฉากหลังเป็นท่าเรือดังกล่าวนั้น ตนขอยืนยันว่าภาพดังกล่าว คือภาพของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ที่เสี่ยสมพงษ์ได้ขับเรือมาที่ท่าเรือริเวอร์เดล เพื่อที่จะร่วมสัมมนาทางธุรกิจ ซึ่งมีตนเองและเพื่อนรวม สี่ คนเดินทางไปด้วย โดยออกเดินทางจากแรมในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกา และเดินทางถึงท่าเรือริเวอร์เดล ปทุมธานี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และเดินทางกลับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคดีของแตงโม เพราะเป็นคนละวันกัน ทั้งนี้ตนฝากถึงโซเชียลให้แสดงความคิดเห็นให้อยู่ในพื้นฐานของข้อเท็จจริง อย่ากล่าวหาจนเกินขอบเขต เพราะตอนนี้นอกจากจะกล่าวหาแลมเรือแล้ว ยังได้มีการเชื่อมโยงถึงคอกม้าที่อยู่ข้างแลมเรือ ซึ่งเป็นคอกม้าของตนเอง และเผยว่าเป็นสถานที่ที่เป็นการฆาตกรรมแตงโมด้วย ซึ่งไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด ทำให้แหลมเรือและคอกม้านั้นได้รับความเสียหาย ดังนั้นขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของการรวบรวมหลักฐาน หากใครกล่าวหาให้ได้รับความเสียหาย ก็จะให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ